คุณผู้ชมคะที่ประเทศอังกฤษมีเหตุการณ์ที่ผู้คนก็คงไม่คาดคิดนะคะในระหว่างที่สมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่ 3 และสมเด็จพระราชินีคามิล่าเสด็จเยือนเมืองยอร์กเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นค่ะ ก็คือเหตุการณ์ที่มีคนปาไข่ไปในทิศทางที่ทั้งสองพระองค์ทรงยืนอยู่ตรงถนนโดยมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอยู่ข้างๆวิดีโอปรากฏว่ามีคนปาไข่ถึง4ฟองไปทิศทางที่พระองค์อยู่ในช่วงที่กำลังเข้าร่วมพิธีที่เมืองยอร์กทั้งสองพระองค์ไม่ได้ทรงแสดงท่าทีตกใจแต่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่อไป ขณะที่ฝูงชนตะโกนว่าขอพระองค์จงทรงพระเจริญ เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปคุมตัวผู้ประท้วงที่แทรกอยู่ในฝูงชนและคุมตัวเขาไว้ได้ พระเจ้าชาลส์ที่ 3 เสด็จขึ้นครองราชย์ในเดือนกันยายนที่ผ่านมาหลังจากการสวรรคตของพระราชมารดา เมื่อปี 2022 มีเหตุการณ์ปาไข่ใส่รถพระที่นั่งของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 พระราชมารดา ครั้งที่พระองค์เสด็จเยือนนอตติงแฮมทางตอนกลางของอังกฤษ ก่อนหน้านี้เมื่อปี 1995 มีผู้ประท้วงชาวอังกฤษปาไข่ใส่พระเจ้าชาลส์ที่ 3 ซึ่งในขณะนั้นเป็นมกุฎราชกุมารระหว่างพระองค์เสด็จกรุงดับลิน